พอเรียกพ่อเรียกแม่มันก็จะไม่เรียกพ่อเรียกแม่แล้วนะสอนลูกสอนหลานไม่ได้เพราะลูกหลานมันเข้าใจมันฉลาดความที่มันฉลาดมันก็คือมันก็เอาทิฏฐิมานะนั่นแหละไปสร้างตัวเจ้าของไม่มีอัตตาตัวตนมันก็ยกเจ้าของขึ้นว่ามันฉลาดกว่าเช่นยกว่าตัวเองเป็นคนทันสมัยอย่างเงี้ยคนสมัยใหม่ความจริงคนทันสมัยมันต้องคนรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายรุ่นน้ารุ่นอารุ่นป้านั่นคนทันสมัยมันทันมาทุกยุคไอ้คนที่ไม่ทันสมัยคือคนเกิดเมื่อวานซืนเนี่ยคนทันสมัยคือคนที่มีอายุมากผ่านประสบการณ์มาเยอะทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนยกตนข่มท่านเอาคำพูดมาสบประมาทกันแยกกันเขาเกิดมาก่อนเขาก็เริ่มรู้เริ่มเห็นเป็นมาแต่ละยุคเป็นมาแต่ละสมัยสมัยนี่คือคนทันสมัยเอาแค่ว่าใช้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์นั้นใช้ไม่เป็นก็จะเอามามานั่นกันหรือว่าทันสมัยหรือว่าฉลาดกว่ากันแค่นี้เหรอลองไปทำแบบคนเก่าๆก่อนทำเป็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นอย่าเอามาดูถูกเอามาเหยียดหยามกันมันจะเป็นกลายเป็นความขัดแย้งกันความคิดเห็นของแต่ละคนมันไม่เท่ากันมันก็เลยแยกกันไปตามกิเลสของแต่ละคนละคนละคนสมัยไหนมันก็มีแต่มืดแต่แจ้งแต่มืดกับค่ำกันอยู่อย่างเงี้ยไม่มีใครทันสมัยล้าสมัยดอกอย่าเอามาเป็นข้อขัดแย้งอย่าเอามาเป็นข้อถกข้อเถียงอย่าเอามาเป็นการทำลายกันมันจะทำให้บรรยากาศมันดูแล้วมันไม่น่าอยู่ไม่น่าฟังไม่น่าอะไรทั้งนั้นเพราะทุกคนมันก็บ่ายหน้าไปหาความเป็นความตายมนุษย์สมัยนี้มันตายไหมล่ะมันแก่ไหมมันเจ็บไหมมันตายไหมมันก็เหมือนกันตีรวนกันไปเท่าเสมอกันไปหมดเกิดก่อนก็ว่าเป็นพี่เกิดที่หลังก็ว่าเป็นน้องก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันคนมีบุญมีคุณก็ต้องทดแทนคุณนี้ไปลบล้างได้ตรงไหนถ้าไม่ใช่เรื่องของกิเลสมันลบซะจนไม่เหลือให้คนมันเสมอภาคกันมันจะไปเสมอตรงไหนความเสมอกันก็คือธรรมที่เกิดมาก็แก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วตายอย่างเงี้ยความเสมอภาคแม้พระท่านก็ยังมีอาวุโสพันเตทั้งโลกมันก็ต้องมีคนผู้หลักผู้ใหญ่ผู้น้อยไม่ว่าจะอยู่ในสังคมไหนมันก็มีหัวหน้าหัวตาแม้แต่สัตว์ลิงมันก็ยังเป็นหัวหน้าช้างมันก็มีจ่าโขลงเนี่ยทุกอย่างใครไปตั้งให้มันอำนาจวาสนาตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นของมันตามลำดับตามอำนาจบุญญาบารมีที่ได้สั่งสมมาแม้แต่เป็นสิงสาราสัตว์มันก็ต้องใครไปจัดให้มันกำลังที่มันเหนือกว่าบุญกุศลที่มันได้สร้างไว้มันเนมาจัดอันดับให้มันอย่างเนี้ย อืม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  ถอยใหม่สิ ม้วนเสือม้วนให้มันเป็น มักง่ายขี่ไก่ทาง แกก็ตีคนเอาดอก เออ ท่านเห็นไหม พูดเมื่อวานนี่เองอันนี้เอาอีกแล้ว อย่าไปใจร้อนใจร้อนก็ขอให้มันร้อนในทางที่มันถูกเถอะ มันไม่ผิดหรอก ว่าใจเย็นเย็นเนี่ยมันผิดนะ เหมือนคนขับรถช้า มันก็ มันพ้นที่จะต้องอุบัติเหตุมันขับไม่คล่อง แค่วิชาเก็บเสือเนี่ยว่ายังอู้ย เก็บไม่เป็น พูดหยกๆพูดเมื่อวานนี้เอง เปลี่ยนคนใหม่มาเอาอีกแล้ว สอนมนุษย์เนี่ยมันสอนยาก เพราะมนุษย์มันเป็นสัตว์ฉลาด มันคอยได้ เลี่ยงบาลีอยู่เรื่อย นี่แหละ ค่อยๆเป็นค่อยไปหรือว่าค่อย แก้ไขนิสัยที่มัน ทำอะไรบอกลวกๆนี่แต่จะรวบลัดเอา ลัดเอามันได้เร็ว แต่ไม่คิดว่าไอ้ความเร็วเนี่ยมันจะพลาด วิชาของวิชาที่เก็บเสือ คือพับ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 แล้วก็ม้วนม้วนให้มันสุดเร็วๆมันควรให้มัน เก็บดีๆม้วนดีๆ ตรงปลายมันก็ให้มันสม่ำเสมอ มันเป็นการฝึกหัดเจ้าของ เนี่ยโอ้ ของอะไรมันหยาบไปหมด สังเกต พระเณรเวลาครูบาอาจารย์ท่านอยู่ในห้อง ปิดเปิดประตูดัง เดินใส่รองเท้านี่ ครูบาอาจารย์ท่านนั่งภาวนาอยู่ในห้องเดินอยู่ข้างนอกเสียงรองเท้ามัน ดีดส้นดังตับตับตับ คือความไม่มีสติไม่มีปัญญา มันไม่เลยก็มันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก แต่เรื่องของธรรมมันจับได้หมด มีวิชาธรรมเท่านั้นที่จะ จับกิเลส ทำละกิเลสทำลายกิเลส แม้แต่ดูกิเลสมันก็ดูออก ถ้าวิชากิเลสไปดูกิเลสมันดูไม่ออก เหมือนคนเกรดเดียวกันอย่างเงี้ยมันจะรู้เฉพาะ อยู่เกรดนั่นแหละ มันก็จมอยู่คนไม่รู้ก็จมอยู่ในเกรดนั่นแหละอย่างเงี้ย หรือทุกอย่างมันต้องผ่าน ไปก่อนมันถึงจะรู้ หากไม่เดินผ่าน ไม่ได้สัมผัสมันก็จะไม่เห็นไม่รู้ ก็จะเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนเห็นคนรู้อย่างเมื่อวานนี่ที่ว่า พาลูกพาหลาน มันมีปัญหา อย่างสอนลูกสอนหลานไม่ได้เพราะลูกหลานมันเข้าใจมันฉลาด มันเก่งมันฉลาดเนี่ย ไอ้ความที่มันฉลาดมันก็คือ มันก็เอาทิฏฐิมานะนั่นแหละไปสร้างตัวเจ้าของ มันไม่มีอัตตาตัวตนมันก็ยกเจ้าของขึ้นว่ามันฉลาดกว่า คนเก่าคนแก่ เช่นยกว่าตัวเองเป็นคนทันสมัยอย่างเงี้ย คนสมัยใหม่ จริงๆแล้ว เราก็เลยอธิบายซะคำว่าสมัยใหม่ ที่คนทันสมัย ความจริงคนทันสมัยมันต้องคนรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายรุ่นน้ารุ่นอารุ่นลุงรุ่นรุ่นป้า นั่น คนทันสมัยมันทันมาทุกยุค ไอ้คนนี่ ไม่ทันสมัยคือคนเกิดเมื่อวานซืนเนี่ย คือมันไม่เคยเห็นสิ่งนั้นสิ่งเนี้ยประสบการณ์มันไม่มี ก็อย่างที่ เอามาถกมาเถียงเอามาขัดมาแย้งกันว่าคนหัวโบราณโบราณคน ไม่ทันสมัยกลับกลายว่าคนพูดว่าไม่ทันสมัยก็คือคนไม่ทันสมัยนั่นแหละ คือไม่ทันสมัยนั้นสมัยเนี่ยแต่ละยุคละยุคมันมีสมัยของมันอ่ะ แต่คนทันสมัยคือคนที่มีอายุมาก ผ่านประสบการณ์มาเยอะ นั่นคนทันสมัย เมื่อว่าสมัยนี้คน ยุคก่อนๆก็ได้รู้ก็ได้เห็น แต่ลอง ไปพูดในสิ่งที่คน ไม่ทันสมัยไปพูดอีกเขาว่าโกหกบ้าง พูดว่าล้าสมัยบ้าง แต่จริงๆนะคนฟังคน หลงตัวเจ้าของนั่นที่บอกว่าทันสมัยนะคือไม่ทันจริงๆก็เลยใช้คำพูดให้มัน ทันกับเขาบ้าง ยุคนี้สมัยนี้เป็นสมัยใหม่อย่างนั้น เป็นคนทันสมัย มันทันตรงไหนก็คนเขาอยู่มาตั้งแต่ไหนๆเขาก็ทันมาเรื่อยๆเรื่อยๆคนยุคนี้สมัยนี้อย่างที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่เคยเห็น ร้านค้าร้านขายสิ่งที่ มันกลายมาถึงกระทั่งปัจจุบันคนคนก่อนก็รู้ก็เห็นทำไมเขาจะไม่เข้าใจ เพราะตัวกิเลสตัวเดียวเนี่ยมันสร้างนี่แหละที่ว่าทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน ยกตนข่มท่าน เข้าใจว่าสิ่งนั้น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  คนรุ่นก่อนไม่รู้ก็เขาอยู่ด้วยกันแท้ๆตาก็มีเหมือนกัน มันสมองก็มีเหมือนกันเป็นมนุษย์เหมือนกัน ไอ้พวกตกสมัยนี่ที่มันเลยกลัวจะล่า มันเลยกลัวว่าจะ นั่นไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นเอาคำพูดมาสบประมาทกัน แยกกัน ว่า คนรุ่นนั้นรุ่นเนี้ย สมัยนั้นสมัยเนี้ยเอาสมัยมาเป็นเครื่องขัดแย้งกัน ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ทันสมัยกับเขาก็อยาก เหมือนคนไม่ได้เป็นพุทธก็อยากเป็นพุทธกับเขาอย่างเงี้ย เห็นเขาเห็นเขา เห่ออันไหนก็ วิ่งตามเขาอย่างเงี้ย ไม่เป็นตัวของตัว อยากเป็นคน ทันสมัยก็เลยเอาคำพูดมาว่าเป็นคนทันสมัยอย่างเงี้ย มันทันตรงไหนอ่ะ สมัยแต่ละสมัย คนที่เขาอาศัยอยู่ด้วย อายุเขา นานเขาเกิดมาก่อนเขาก็ล่องรู้ล่องเห็น เป็นมาแต่ละยุคเป็นมาแต่ละสมัยสมัยนี่คือคนทันสมัย อย่างที่เราพูดหยอกเมื่อวานเนี่ย พูดว่า โทรศัพท์อย่างเงี้ย จริงๆแล้ว รุ่นเราเป็นเด็กก็มีแต่กระป๋องนมนั่นแหละ เจาะแล้วก็เอา นั่นใส่แล้วก็พูดใส่กันคนละข้างเนี่ย นั่นพวกนี้มี มันเคยเห็นไหมล่ะก็ไม่เห็นพอไปพูดมันก็ว่าตลก ไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้ไม่มี อย่างคนทุกวันนี้เห็นเขาเอารถไถนาเนี่ยแต่ก่อนเอาควายอย่างเงี้ยไปพูดมันก็จะเชื่อตรงไหนเพราะมันไม่ได้มันไม่ทันสมัย สมัยพวกเราเราท่านท่านมันเห็นมาตลอดของพวกเนี้ย คนเคยเห็นเท่านั้นเนี่ยมันจะเชื่อกัน คนมันไม่ทันสมัยมันก็พูดแต่ปัจจุบันก็เอาตรงนี้ว่าเป็นตัวทันสมัย จริงๆแล้วล้าสมัยล้าหลังเขา สิ่งที่คนเก่าคนก่อนเขาทำกันมายังไงเขาอยู่กันยังไงใช้ชีวิตแบบไหนแบบไหนแต่ละยุค แต่ละสมัยสมัยเขาทันมาหมดจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันนี่เขาก็ทัน จะไปโกหกกันได้ไงก็หูก็ฟังแต่เสียงตาก็ดูรูปเหมือนกัน มันสมองมันก็มีทุกคนอย่างเงี้ย เอาแค่ว่าใช้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือใช้เครื่องนั้นใช้ไม่เป็นก็จะเอามา มานั่นกันหรือว่า ทันสมัยหรือว่าฉลาดกว่ากันแค่นี้เหรอ ลองไปทำแบบคนเก่าๆก่อนทำเป็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเอามาดูถูกเอามาเหยียดหยามกันมันจะเป็นกลายเป็นความขัดแย้งกัน ถ้ามีธรรมเราจะไม่ยก ไม่สบประมาท ไม่มีทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนคือยกตนข่มท่านบ้างอะไรบ้าง เรื่องธรรมนึงว่าให้ความเสมอภาค ไม่ว่าก่อนไม่ว่าหลังก็คือเป็นมนุษย์เหมือนกันอย่างเงี้ย ไอ้ที่มันแยกกันเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันเอง มันไม่มีทิฏฐิสามัญญตาท่านว่า ความคิดเห็นของแต่ละคนมันไม่เท่ากันมันก็เลยแยกกันไปตามกิเลสของแต่ละคนละคนละคน ยุคคนก่อนก็คนโบราณบ้างคนใหม่ใช้คำว่าคนโบราณ ยุคคนโบราณก็บอกให้ลูกหลานว่าเป็นยุค สมัยใหม่อย่างเงี้ย สมัยไหนมันก็มีแต่มืดแต่แจ้ง มีแต่มืดกับค่ำกันอยู่อย่างเงี้ย จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ไม่เห็นเอา มันก็อันเก่านั่นเองมืดกับแจ้งมันก็อันเก่านั่นเอง มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา จนกระทั่งถึงธันวาเนี่ยมันก็อันเก่าเดือนเก่านั่นเอง ชวดฉลูขันเถาะมะโรงมะสิงมะเมียแม่บอกและกาจอกุลมันก็ ของเก่าของเดิมทั้งนั้นเอามาวนกันกินอยู่เนี่ย เอามาวนกันใช้เอามาวนกันได้สัมผัสของแต่ละ อย่างละอย่างนั่นอย่างเงี้ย ไม่มีใครทันสมัยล้าสมัยดอก อย่าเอามาเป็นข้อขัดแย้งอย่าเอามาเป็นข้อ ถกข้อเถียงอย่าเอามา เป็นการ ทำลายกัน มันจะทำให้บรรยากาศมัน ดูแล้วมันไม่น่าอยู่ไม่น่าฟังไม่น่า อะไรทั้งนั้น เพราะทุกคนมันก็บ่ายหน้าไปหาความเป็นความตาย มนุษย์สมัยนี้มันตายไหมล่ะ ยุคเนี้ยวันเนี้ยทุกวันเนี้ย มันแก่ไหมมันเจ็บไหม มันตายไหมมันก็เหมือนกัน อายุเกินร้อยไหม มันก็พอๆกันคนยุคก่อนมันก็อายุเป็นร้อยปียิ่งเยอะยิ่งมาก แต่คนทุกวันนี้อายุ แปดเก้าสิบก็จะ พยุงตัวเองไม่ได้ละ มันเหมือนเหมือนกันแหละถ้าถ้าเอาธรรมเข้าไปมองเอาธรรมเข้าไปนำหัวใจเอาธรรมเข้าไปคิด มันจะมีมันจะมีแต่ความจริง มันจะไม่มีสิ่งล่อลวงหรือหลอกลวง ยกท่านเอาข่มท่าน ยกตัวอย่างเงี้ยมันจะไม่มี แต่ว่าธรรมน่ะทำให้ความเสมอภาค แต่เป็นเรื่องของกิเลสแล้วมันเนี่ยแหละมัน มันมักจะตีเสมอเรื่อยเรื่อยเรื่อย พอเป็นเรียกน้าก็ไม่เรียกน้าพอเรียกอาก็ไม่อา พอเรียกพี่ก็ไม่พี่ตีรวนกันไปเท่าเสมอกันไปหมด พอเรียกพ่อเรียกแม่มันก็จะไม่เรียกพ่อเรียกแม่แล้วนะ ทุกสิ่งอย่างมันตีรวนหมดถ้าเป็นเรื่องของกิเลส มันไม่รู้จักแยกแยะไม่เหมือนอรรถเหมือนธรรมถ้าธรรมเนี่ยมันจะรู้จักพอเหมาะพอดี อย่างคนคนเกิดเกิดเกิดก่อนก็ว่าเป็นพี่คนเกิดที่หลังก็ว่าเป็นน้อง ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน คนมีบุญมีคุณก็ต้องทดแทนบุญทดทดแทนคุณอย่างนี้จะไปลบล้าง ได้ตรงไหนถ้าไม่ใช่เรื่องของกิเลสมันลบซะจนไม่เหลือ ทั้งที่ความเป็นจริงมันก็สิ่งแต่ละอย่างละอย่างมันเป็น มันมีที่มาที่ไปของมันอยู่แล้ว อย่างที่ว่าเกิดในท้องพ่อแม่เดียวกันอย่างเงี้ย คนเกิดก่อน ก็ว่าพี่ คนเกิดกลางๆก็คนกลาง คนเกิดที่หลังก็ว่าน้อง แล้วมาทีหลังใครไปจัดให้มันใครไปตั้งให้มันก็ธรรมชาติ จะไปลบล้างความจริงได้ยังไง เรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องน้าเรื่องอาเรื่องปู่ย่าตายายเนี่ยเรื่องบรรพบุรุษอย่างเงี้ย ก็มีมาแต่ไหน ใครไปจัดใครไปตั้งก็ธรรมชาติเนี่ยแหละจัดตั้งให้ตามลำดับลำดับ ความรวยความจนอย่างเงี้ยใครไปจัดให้มัน มันไม่มีใครไปจัดไปตั้งหรอกแม้จะมีตั้งว่าเป็นเศรษฐีก็ตั้งไปเถอะแต่ถ้าไม่ได้เป็นก็จะไปตั้งให้มันก็หลอกเจ้าของ ธรรมชาตินี่แหละนี่แหละที่ว่าทำทำทำ จัดตั้งให้ ให้คนมันเสมอภาคกันมันจะไปเสมอตรงไหนความเสมอกันก็คือธรรมที่เกิดมาก็แก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วตายอย่างเงี้ยอนิจจังทุกขังหน้าตายอย่างนี้เนี่ยเนี่ยความเสมอภาค ก็สามัญลักษณะท่านว่าเนี่ย ลักษณะที่เสมอกัน เสมอกันอย่างเงี้ยความเป็นมนุษย์เสมอกันอย่างเงี้ย มีแต่กิเลสตัวเดียวมันพยายามลบล้าง มีแต่กิเลสตัวเดียวที่จะพยายามที่จะ อย่างที่ว่า ยกตนข่มท่านนึกอะไรก็แล้วแต่ความเสมอภาคแม้พระ ท่านก็ยังมีอาวุโสภันเต ทั้งโลกมันก็ต้องมีคน ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้น้อย เป็นหัวหน้าหัวตาอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะอยู่ในสังคมไหนมันก็มีหัวหน้าหัวตาแม้แต่สัตว์ลิงมันก็ยังเป็นหัวหน้า วัวควายมันก็มียังมีหัวหน้าจ่าฝูงอย่างเงี้ย ช้างมันก็มีจ่าโขลงเนี่ยทุกอย่างใครไปตั้งให้มัน อำนาจวาสนา ตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นของมันตามลำดับ ตามอำนาจบุญญา บารมีที่ได้สั่งสมมาแม้แต่เป็นสิงสาราสัตว์มันก็ต้อง ใครไปจัดให้มันกำลังที่มันเหนือกว่า บุญกุศลที่มันได้สร้างไว้ มันเนื้อมาจัดอันดับให้มันอย่างเนี้ย ไอ้พวกเราเนี่ยไปแต่งตั้งเอา อยากเป็นอะไรก็ไปแต่งไปตั้งเอาความแต่งตั้งหากว่าบุญกุศลมันหนุนนำมาไม่ได้การแต่งตั้งมามันก็ได้ชั่วครั้งชั่วคราว มันไม่ได้ถาวรเหมือนบุญที่จัดเอาให้ บุญนี่ อะไรมันก็เนิ่นนานอะไรมันก็ถาวรอย่างเงี้ย แม้มันจะเป็นอนิจจังบ้างทุกขังอนัตตาบ้างกาลเวลามันก็ยังใช้ได้นาน เพราะอันไหนที่มันเป็นธรรมเลยใช้ได้นานอันไหนมันเป็นโลกเป็นกิเลสที่จัดที่ตั้งให้หรือไปฝืนธรรมหรือฝืนธรรมชาติ เหมือนการแต่งหน้าแต่งตาอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นธรรมชาติของมันมันก็ใช้เวลาไม่นานมันก็ต้องหลุดต้องล่วงออกไปหรือว่ามัน จะทำลายของตัวของมันเองอย่างเงี้ย นี่แหละเรื่องธรรมให้นำเข้าสู่หัวใจ เราจะได้เข้าใจว่าธรรมเป็นของเลิศขนาดไหน ไอ้เราเราพยายามจะปีนเกลียวอยู่เรื่อย มันก็นึงหลงทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันธรรมจึงเป็นสิ่งจำเป็น ถ้าไม่มีธรรมที่อย่างการพูดการคิดการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นความผิดพลาดหมด พยายามหมั่นศึกษา หาอรรถหาธรรมเข้าสู่กายวาจาใจ กายมีธรรมเป็นกายที่ปลอดภัย วาจาที่เป็นธรรมเป็นวาจาที่ไม่เป็นโทษ ยิ่งใจที่มีอรรถมีธรรมด้วยแล้ว ก็ยิ่งเป็นใจที่สมบูรณ์พูนผลใจมีอรรถมีธรรมย่อมนำจิตเจ้าของใจตัวเองในวาระสุดท้าย ไปสู่สุคติหรือบรมสุขอย่างที่องค์ท่าน ได้ผ่านพ้นไปจากกิเลสทั้งหลายสมมุติทั้งปวงอย่างเงี้ย ขึ้นจากธรรมทั้งนั้นแหละนะ ถึงว่าควรที่จะพากันส่งเสริมธรรมพากันปฏิบัติธรรมพากันเดินเข้าหาอรรถหาธรรมบ้างช่วงใกล้ปีใหม่เนี่ยยิ่งเอาแต่สิ่งที่ไม่ดีไม่ร้ายใส่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนำพากายวาจาใจออกนอกลู่นอกทางออกนอก คุณงามความดีทั้งหลาย กลายเป็นสั่งสมแต่บาปแต่กรรมนำแต่ทุกข์แต่โทษมาให้เจ้าของ ทุกโทษในขณะที่เป็นมนุษย์ก็ยังไม่ พ้นที่จะต้องได้รับพ้นทุกโทษในขณะที่ตายไปแล้วก็ยังต้องไปเสวยกรรมเข้าไปอีก นั่นเพราะกิเลสอะไรมันเป็นตัวนำถ้าไม่ใช่เรื่องของกิเลส พยายามเร่งชำระกิเลสด้วยการเอาอรรถเอาธรรมเข้านำเข้าสู่กายวาจาใจ กายวาจาใจจะเป็นกายวาจาที่ปลอดภัย ให้พากันใส่ใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีให้กับ เจ้าของได้เป็นที่ยึดที่เกาะได้มีที่ยึดที่เกาะบ้าง นี่ก็มาเล่าให้ฟังเจ็บไข้ได้ป่วยนอนลงพยาบงพยาบาลอย่างเงี้ย วาระสุดท้ายตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องยึดนอกจากธรรมเท่านั้น ไปยึดอย่างอื่นยึดบ้านก็อยู่บ้านไม่ได้ยึดทรัพย์สมบัติทรัพย์สมบัติก็ใช้ไม่ได้นอกจากคนที่เขา ยังไม่ได้เป็นอะไร ยังมีสุขภาพพลานามัยยังปกติธรรมดา ตามสามัญชนคนที่ มีกิเลสหรือการใช้ชีวิตอยู่ในโลก หากไปอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็หมดโอกาสละ นั่นเห็นไหม ที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ใช่ของของเราร่างกายขนาดนั้นก็ยังว่าไม่ใช่ของเราแค่เราไม่อาศัย ลองใช้ให้มันเป็น ใช้ให้มันได้บุญ นี่แหละเอาไปลงทุนเอากันด้วยการสร้างคุณงามความดีแม้นมันไม่ใช่ของเราแต่เราก็ต้องอาศัยมันเพราะลำพังมีแต่จิตอย่างเดียวมันทำอะไรไม่ได้ ต้องอาศัยกายนี่แหละ ที่จะบำเพ็ญเอาคุณงามความดี ที่เราจะพึงทำได้ตามสติกำลังความสามารถของแต่ละรูปและนามของแต่ละผู้ละคนละท่าน รีบทำเอา ทำดีไม่ได้ในขณะปัจจุบันเราจะไปทำตรงไหนล่ะทีนี้เอาแต่ความชั่วมาเผาจิตเผาใจตัวเอง ก่อนถึงวาระสุดท้ายสิ่งนี้กลายมาเป็นเครื่องหลอกหลอนเจ้าของหลับตาลงก็จะนึกถึงแต่บาปแต่กรรมที่ตัวเองเคยไปทำไว้ตรงนั้นตรงเนี้ยนี่แหละที่บอกว่า เรานี่ลืมมันนะ แต่ว่าสิ่งพวกนี้มันไม่ลืมเรามันจะรอแผดเผาเราในขณะที่สังขารร่างกายไปไหนไม่ได้ มันไปไหนไม่ได้มันคนเรามันก็จิต มันก็จะวนอยู่แต่ตรงเนี้ย แต่ก่อนมันทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้หาสิ่งนั้นหาสิ่งเนี้ยมาเป็นเครื่องอยู่ของมัน สัตว์โลกทั้งหลายถึงเพลินอยู่กับการกระทำอย่างที่ว่าไม่ทราบว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นบุญเป็นบาปส่วนมากมีแต่บาปทั้งนั้น เมื่อบาปมันหลอกทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ตามทางของกิเลสที่มันให้พาทำให้มันเป็นบาปผลจากการเป็นบาปมันก็จะทำให้ทุกข์เจ้าของล่ะทีนี้ก็ต้องรอ หมายถึงคนที่ ยังใจไม่ขาดสังขารร่างกายยังไม่แตกไม่ดับคือรอจังหวะแต่สำหรับคนที่เขาสร้างบุญสร้างกุศล ใส่จิตใส่ใจของเขาไว้เขาก็รอเหมือนกันเอาไปที่จะไปรับเอาผลมัน เหมือนเราทำหน้าที่การงานต้องรอเงินเดือนเป็นผลตอบแทน พวกสร้างบาปสร้างกรรมก็รอผลที่การกระทำของเจ้าของที่จะได้รับผลหลัก ไม่ใช่ว่า ในขณะที่ธาตุขันธ์สังขารร่างกายมันยังไม่แตกไม่ดับ ผลที่จะได้รับก็รับในส่วนที่ได้กระทำในขณะปัจจุบันนี้ก่อนเพราะใช้ของเก่ายังไม่หมดของเก่าหมดเมื่อไหร่สังขารร่างกายมันจะแตกดับเมื่อไหร่นานละที่เนี่ย ที่คนทั้งหลายว่าบาปไม่มีบุญไม่มีกรรมทั้งหลายที่กระทำไว้มันหายไปนะมันไม่ได้หาย มันรอจังหวะที่จะเข้าช่อง มันจะเข้าตรงไหนล่ะทีตอนนี้มันเข้ายังไม่ได้เพราะกายยังเป็นมนุษย์อยู่ยังอยู่แดนมนุษย์อยู่อย่างเงี้ยมันยังไม่พร้อมที่จะไปลงนรกสำหรับคนที่ทำแต่บาปแต่กรรม แต่มันเรายังไม่ตายมันมันก็ไม่ยังไม่พร้อมที่จะไปสวรรค์มันก็ต้องรอจังหวะที่จะ ธาตุขันธ์ สิ่งพวกนี้มันแตกดับเมื่อไรเมื่อเมื่อ ได้เมื่อไหร่นั่นล่ะที่นี่ใจดวงนี้ล่ะ มันจะนำสิ่งที่ได้กระทำที่ว่ากรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มันจะพาตัวเจ้าของคนคนนั้นแหละ ไปตามสิ่งที่ว่า ได้กระทำไว้ไม่ว่าบาปไม่ว่าบุญ ฉะนั้นบาปบุญนี่แหละเป็นเป็นเครื่องอยู่ของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย ผู้ซ้ำแต่กรรมนำแต่บาปไปใส่ตัวเองนั้นมันจะแผดเผาเจ้าของ เพราะมันไม่ไปไหน ดังโค ลากไปทางเกวียนไปทางไหนร้อยเกวียนมันก็จะไปอย่างนั้นเหมือนเงาเราไปอยู่ตรงไหน มันก็จะติดเราไปอยู่ไปตลอด ระหว่างกรรมดีกรรมชั่วที่ได้กระทำไว้แล้วนี่ยังไงมันก็ไม่ไม่พ้น มันจะต้องวนไปอยู่ตรงนั้น เพราะตอนนี้ มันออกทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจมันสัมผัสอยู่กับธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าอยู่ มันยังไม่มีเวลาเวลาที่จะไปอย่างที่เราในขณะที่เรามานั่งอยู่ในศาลาหลังเนี่ย เรายังไม่ได้ไปสิ่งที่เรา ทางที่เราจะเราคิดไว้ อันนี้บรรดากรรมทั้งหลายที่เราได้กระทำไว้ก็เช่นเดียวกันมันยังไปไม่ได้ มันต้องรอให้ลมหายใจขาดซิก่อน ลมหายใจขาดเมื่อไหร่ไม่ไปก็เป็นไปไม่ได้แล้วทีนี้ ก็มันเมื่อมันอยู่ก็อยู่ไม่ได้แล้วเหมือนคนอยากอยู่ ถึงเวลามันจะตายยังไงมันก็อยู่ไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องตายอย่างเงี้ย พวกที่สร้างบาปสร้างกรรมไม่เหมือนกัน สร้างบาปสร้างกรรมไว้แล้วแต่ว่า บอกว่าไม่มีนรกบ้างไม่ไปนรกเอาพูดไปเถอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับลมปากแล้วนะทีนี้มันขึ้นอยู่กับความจริง สิ่งไหนที่ได้กระทำไม่ว่าดีไม่ว่าชั่ว มันจะนำตัวของคนที่ได้กระทำไว้ล่ะนะ ไปหามันเองหรอกเหมือนคนสร้างความไม่ดีทั้งหลายไม่ต้องไปถามหาคุกหาตารางหรอก มันรออยู่แล้วอันนี้นรกมันก็รออยู่แล้วด้วยกรรมคือการกระทำของเจ้าของมันว่าที่ของมันแต่ละอย่างละอย่างละอย่างไม่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วรอการบรรจุเท่านั้นเอง ไอ้พร สัพพโรควินิมุตโต สัมภสันตาภวันสิโต รัมมันติกันโต เนียมพุทโธ จตุวังภวัน ติโย วิวันชันตุสัพพโร โค วิน สตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี ที ทายุโกภวะอภิวา เรียนสเนียนจังมุนทาปจายโน ตาโรธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง